สวัสดีค่ะ เกรซจาก Cricut Thailand วันนี้จะทำที่รองแก้วด้วยหนังเทียมกันค่ะ อุปกรณ์ที่ต้องมีนะคะ ได้แก่เครื่องตัดอัจฉริยะของ Cricut รุ่นใดก็ได้ แผ่นรองตัดสีเขียว เครื่องรีดร้อน แผ่นรองรีด สติ๊กเกอร์รีดร้อน เทฟลอน Tools Set ผ้าหนังเทียมหรือแท้ก็ได้ค่ะ ขั้นตอนแรกของการทำนะคะ ให้เปิดแอปพลิเคชัน Cricut Design Space ขึ้นมา พิมพ์คำว่า Coaster ค่ะ ที่แปลว่าที่รองแก้วนั่นเอง แล้วก็ค้นหา Coaster จากใน Images ค่ะ เลื่อนลงมาเลยค่ะ หาแบบดีไซน์ที่เราชอบนะคะ ในดีไซน์นี้เราจะทำเป็นวงกลมนะคะ เพราะฉะนั้นเลือกดีไซน์ที่เป็นวงกลมได้เลย จากนั้นกดบวกค่ะ กดเปลี่ยนมาที่หน้า Canvas ค่ะ จากนั้นปรับสเกลค่ะ ให้เป็นสเกลตามที่เราต้องการนะคะ ในดีไซน์นี้ของ Grace เองจะใช้ที่ 9 เซนติเมตรค่ะ เมื่อปรับสเกลเรียบร้อยจากรูปแล้วนะคะ ให้วาดวงกลมขึ้นมาอีก 1 อัน แล้วเลือกสเกลเป็นที่ 9 เซนติเมตรเท่ากันค่ะ สาเหตุที่เราต้องวาดวงกลมขึ้นมาอีก 1 อันนะคะ เพราะว่าวงกลมชิ้นล่างเราจะไปตัดหนังเทียมของเรานั่นเอง ส่วนวงกลมชิ้นบนค่ะ จะเป็นงานสติ๊กเกอร์รีดร้อน IRON-On ค่ะ กด Make ได้เลย พอมาถึงหน้าตั้งค่า Material ค่ะ เราใช้หนังแบบใดให้เราเลือกตัดแบบนั้นนะคะ ในวิดีโอนี้เกดจะใช้หนังที่เป็นหนังบางนะคะ ก็คือหนังเทียมแบบบาง พิมพ์คำว่า leather ค่ะ แล้วก็เลือกอันแรกเลยค่ะ Faux Leather แบบ Paper Thin ค่ะ จากนั้นก็ติดหนังลงไปบนแผ่นรองตัดค่ะ ให้เอาด้านเรียบติดลงบนแผ่นรองตัดนะคะ แล้วเครื่องตัดก็ทำการตัดได้เลย สำหรับการตั้งค่า IRON-On นะคะ เราจะเลือกใช้เป็น Everyday IRON-On หรือว่าเป็น Foil IRON-On ก็ได้ค่ะ จริงๆ อันนี้ไม่ต้องกด Mirror ก็ได้ค่ะ แต่ว่าก็จะมีแจ้งเตือนขึ้นมานะคะ เพราะว่าเราเลือกวัสดุเป็น IRON-On ค่ะ เช่นเดียวกันค่ะ ให้เราเอาด้านวาล์วติดลงไปบนแผ่นรองตัดค่ะ ถ้าแผ่นรองตัดเราไม่ค่อยเหนียวนะคะ เราสามารถใช้วาชีเทปติดโดยรอบได้นะคะ ตัดเสร็จแล้วก็มาทำการแกะค่ะ ค่อยๆแกะออกมาได้เลย จากนั้นก็ทำการรีดร้อนค่ะ อันนี้จะตั้งค่า Easy Press Mini ที่อุณหภูมิต่ำนะคะ คือขีดเดียว Preheat ประมาณ 5 วินาทีค่ะ เรียบร้อยแล้วก็เอา IRON-On ของเราค่ะวางลงไปได้เลย แล้วก็รีดจริงค่ะอีกประมาณ 20-30 วินาที ไม่ต้องกดแรงนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเรากดแรงลงไป ลวดลายนะคะที่อยู่บนหนังเนี่ยมันอาจจะหายไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นรีดเบาๆค่ะ จากนั้นรอจนเย็นสนิทแล้วก็แกะแผ่นพลาสติกออกค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อย หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพจของ Grace เอาไว้ด้วยนะคะ